ครับผมครับสวัสดีครับผม KUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม I Am Alive ใน part ที่ 2 นะครับผม ก็หลังจาก part ที่แล้วนะที่เราได้เดินทางกลับมาที่อพาร์ตเมนต์นะแล้วก็ พอเรากลับมาถึงบ้านนะครับผมรู้สึกว่าครอบครัวของเรานี่จะย้ายหนีออกไปแล้วนะครับผม สรุปว่าเราจะต้องออกตามหาครอบครัวของเรานะ อุ๊ย นี่อะไรเนี่ยอ๋อ <laughs> โอเคตรงนี้มีของให้เก็บนะ ไปครับผม ผม เฮ้ย เด็กครับผมนี่เสียงเด็กร้องไห้ เด็กที่ไหนมาเดินแถวนี้วะ
Mary.
No, no.
No ไม่เอ้าไออะไรเนี่ย <laughs> เจอหน้าเราก็ร้องกรี๊ด เขาบอกให้ตามไปนะครับผม
Mary!
ไหน เอ้าเฮ้ยแล้วมึงข้ามไปได้ไงไหนรู้ฝั่งนู้นน่ะอ๋อมันลอดรูเหรอ โอเคครับผมตามไป อีหนูมึงจะหนีไปไหน เฮ้ย
Mary, wait!
เอาไปไหนวะ ทางนี้เหรอ โอเคเอ้าแล้วมึงข้ามไปได้ยังไงเนี่ย
Mary, it's me!
เอ้ย สงสัยมันจะตกใจฮะ คือมันอาจจะกลัวเราอะครับผมเพราะว่ามันก็อย่างว่านะ มาทางนี้เหรอ
It's Daddy!
เอากดผิด ขึ้นมาขึ้นมา อึ๊บ เฮ้ย โอ้ยตายแล้วทำไมกูต้องมาเสี่ยงตายเพราะอีเด็กคนนี้ด้วยเนี่ย ยังไงอยู่ไหนแล้วเนี่ย เขาบอกให้ตามเราก็ตามนะ ตรงนี้เหรอเอ้ยมีคนว่ะเดี๋ยวก่อน
Damn it! I can't reach her.
เอ้ยไอ้ สามตัวนี้มันจะจับเด็กครับผม
Kid's smarter than me. She'll come out.
เด็กมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไง เดี๋ยวก่อนนะเอาชิบหายแล้วไง
Leave her alone. She doesn't have anything you want. You!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นพวก
Yeah,
มีคนถือมีดคนหนึ่ง
look what just wandered into the spider's web.
ครับผมแล้วก็มีปืน สองคนแค่
Nobody needs to get hurt.
ผม ต้องเก็บ ไอ้นี่ก่อนเลย อีแล้วก็ยิงมือปืน รู้แล้วกูจะกดเนี่ย เอา แล้วก็ขู่นี่นะครับผม บางทีการตัดสินใจเสี้ยววินาทีนะครับผมเป็นส่วนสำคัญของเกมนี้มากนะ ต้องจัดอันดับความสำคัญนะครับผมว่าไอ้ตัวไหน มันน่าจะต้องเก็บก่อนหรือเก็บที่หลังนะครับ
You can come out now.
ผม
I won't hurt you.
You promise?
Yeah, I promise. Come on out.
เดี๋ยวนะ
I have something to show you.
<laughs> เอากล้องให้ดูนะครับผมเฮ้ยนี่ดูสิ
What's your name, sweetie?
I'm May.
<laughs> เอาของเล่นมาล่อเด็กนะ
I have a daughter almost the same age as you.
ชื่อเม ย์นะครับผมเด็กคนนี้ชื่อเมย์นะ
Here, you can take it.
อ่ะ ดูสิ เป็นไงล่ะครับผม เข้าใจล่อนะฮะ อ่ะเธอปลอดภัยแล้ว
You're safe now.
อ่ะ ลองดูสิ
Here, take a look at this.
ถือ ไว้ล่ะ
It's okay. Take it. You see that? That's me.
เห็นฉันไหม ดูฉันสิ
What did you do to them?
คุณทำอะไรกับพวกเขาอ่ะ
I made sure they wouldn't bother.
ไม่ ฉันก็ทำให้แค่ ให้มันแน่ใจว่าพวกมันจะไม่ตามตื้อเธออีกอะ ลินดา อยู่หรือเปล่า เธอทำไมไม่ตอบฉันล่ะ
Henry?
เฮลลี่ โอ้เมย์ขอบคุณพระเจ้า เอาแล้วแม่เธออยู่ไหนล่ะ แม่ไม่ กลับมาแล้วล่ะ
Mommy never came back.
เอาแล้วเธออยู่ไหนล่ะ เธอปลอดภัยดีไหม
Yeah, I'm okay.
ใช่ใช่ฉันปลอดภัยดีฉันเจอ
I'm with the nice man.
ผู้ชายคนนึงด้วยล่ะ ฮะ ผู้ชายเหรอ ผู้ชายไหนอ่ะ ขอให้ฉันคุยกับเขาได้ไหมอ่ะ รู้สึกว่าจะมีคนวิทยุมานะครับผม
Hello.
เฮ้ ฮัลโหล ฮัลโหล นายต้องการอะไรอ่ะ ต้องการเหรอ ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอ่ะ โอเค เอาอย่างนี้ละกัน ฉันมีอาหาร ฉันมีน้ำ ฉันมีแบตเตอรี่ นายเอาเด็กกลับมาให้ฉัน นายอยากได้อะไรก็เอาไปละ กัน
Sure, man. I got it.
ก็ได้ ฉันเข้าใจ โอเค แต่ว่าเด็กยังไม่
Listen, the little girl doesn't look so good, and I think we're about to have a storm, so we need to get off the street.
ปลอดภัยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรากำลังจะต้อง เจอกับพายุ เราจะต้องออกจากถนนนี่ แล้วนายอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ บนถนนใหญ่
Close to State Street, near the Arboretum.
อะไรวะ เดี๋ยว <laughs> โอเค อย่างนั้นนายไปที่ห้างซะ มันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว ถ้าเกิดมีพายุมา โอเค ไหม
Come on, sweetie. We gotta go.
โอเค มาเถอะ เราต้องไปแล้ว โอเค ผมรู้สึกว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ห้างนะครับผม มอล มอลนี่ก็น่าจะเป็นห้าง น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าครับผม โอเคไป <laughs> โอเค แล้วก็หิ้วเด็กไปด้วยนะ เดี๋ยวกัน ไปทางไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าเด็กคนนี้เขาจะมีวิทยุสื่อสารนะ น่าจะติดต่อกับใครบางคนอยู่ครับผม แต่ว่าเหมือนกับว่าเด็กคนนี้มันเหมือนกับน่าจะแยกจากแม่ครับผม น่าจะหลงจากแม่แหละว่างั้นเถอะ ไม่รู้ว่าแม่เด็กอยู่ไหนนะ ตอนนี้เราก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันนะ <laughs> ต้องพาเด็กไปส่งถึงที่ให้ได้นะครับผม
You remember what this place looked like before?
แมตช์อัปเดต
Not so much. I was just a little girl then. Not grown up like now.
Oh, yeah, <laughs> I know.
ไปทาง ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกัน
It's hard getting old. You forget things.
ทางแม่งตันไปหมดเลย เอ๊ะ รู้สึกว่าเด็กมันจะไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย มันไอแขกๆอะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้ก็ตัน เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูแผนที่ก่อน ผมว่ามันต้องมีการปีนป่ายอย่างแน่นอน นี่ไง นี่ไง แท่นตรงนี้แน่ๆครับผม โอเค ปั๊บ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ไปที่ห้างนะครับผมตามภารกิจ
So, May,
เพราะว่า
where's your mommy?
รู้สึกว่าพายุ
I don't know.
ฝุ่นมันจะมา เราต้องไปหลบพายุ
She told me she'd be right back,
ในห้างนะฮะ
but I waited a long, long time. Maybe she got lost in the fog.
โอ้ยมาแล้วมา แล้วเนี่ยพายุมาแล้วเนี่ย
Don't worry. I'll help you find her. Dust storm doesn't look good. We should be inside before it gets...
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน โอ้ยห้างอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม ผมคาดว่าถ้าเราอยู่ในพายุฝุ่นนานๆนะผมว่าเราน่าจะตายนะฮะ เนี่ยรู้สึกว่าภาพของตัวเกมมันจะเปลี่ยนไปมันดูแบบเหมือนกับมันไม่ค่อยดีเท่า ไหร่
Almost there. We'll be safer inside.
<laughs> รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยถ้าเราอยู่กลางพายุ ไหน อ๋อก็ข้างหน้านี่แหละโอเคครับผมเข้าไปในห้าง โอเคน่าจะปลอดภัยแล้วนะ ไปครับลุยต่อ แมตช์อัปเดต โอ้มีกองไฟด้วยครับผมไปว่าแถวนี้น่าจะมีคนอยู่นะ ต้องระวังนะครับผมเผื่อจะเจอพวก armed bandit นะฮะ นี่ไงมีป้ายมาบอกยังไม่ต้อนรับคนนะฮะ ให้ออกไป
The good spots are upstairs.
You been here?
With my mommy, yeah.
ยังไงผมก็ขอสำรวจก่อนแล้วกันนะเผื่อจะเจอพวกน้ำพวกอาหารนะฮะ
Well, hopefully the good spots aren't too dusty.
ไหนว่า ไปดูข้างบนสิ โอ้ มันก็คือห้างสรรพสินค้าดีๆนี่เอง โอ้แต่ห้างมันน่าจะมีของกินเยอะนี่นาทำไมมันดูแล้วมันไม่ค่อยจะมีอะไรฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีร่องรอยของคน พักอยู่อาศัยนะเต็มเลยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย ปุ๊บอ๋อ เป็นอุปกรณ์สำหรับช่วยปีนนะฮะ ผมขอสำรวจก่อนแล้วกันนะผมยังไม่ไปนะฮะ ไม่มีอะไร โอเคกลับไปที่เดิม คิดว่าเราน่าจะต้องไป เนี่ยตรงนี้แหละ ตรงนี้ถ้าให้ผมเดานะครับผมมันน่าจะเป็นแบบเรียกหน้าผาจำลองใช่ไหมที่มัน มีอยู่ตามห้างอะฮะ เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยเร็วอย่างเงี้ย อ๋อไออุปกรณ์ตัวนี้ครับกด E มันเหมือนกับเป็นจุดพักอะเป็นอุปกรณ์ช่วยพักเราไงในระหว่างที่เราปีนอยู่อะฮะ มันก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราไม่ได้พักอะเราอาจจะเหนื่อยแล้วก็ตกลงไปด้านล่างนะฮะ ปุ๊บ เยี่ยม ขึ้นมาได้นะ ลุยต่อ เอ๊ะแต่ก่อนผมว่าผมได้ยินเสียงคนไอนะ ใช่ไหมหูไม่ฝาดใช่ไหมเสียงคนไออะ เสียงจากตรงไหนวะ ยังไงก็ขอสำรวจก่อนแล้ว กัน
Not that way. The good spots are up higher.
ไม่มีอะไร โอเคกลับ ขึ้นด้านบนเหรอ ไป อึ๊บ เนี่ยนี่เสียงคนไอใช่ไหม
Did you hear that?
Sounds like there's someone below us.
ไม่ใช่เด็กไออ่ะ เป็นคนอื่นไอครับผม เอ๊ะ ตรงนี้มีทางลงด้วยนะ ใช่ไหมได้ยินเสียงคนไอ แปลว่าต้องมีคนอยู่แถวนี้ครับผม เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนร้านอาหารว่ะ โอเค ได้โซดาแคนฮะ
There are generators here. I can recharge my camera batteries.
คิดว่าน่าจะถึงที่แล้วนะ
Henry.
เฮลลี่ เฮล ลี่อยู่ไหม
Henry, you there?
Yeah, don't worry.
เออ ฉันยังอยู่
Just checking.
ตอนนี้เราอยู่ใน ห้างสรรพสินค้าแล้วนะ
We're inside the mall.
เฮ้ย เมย์
Hey, what's going on?
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย
It's May. She's coughing.
อ๋อ เมย์อ่ะ เมย์ รู้สึกว่าเธอจะมี
Probably from the dust.
อาการไออ่ะ
She doesn't look...
น่าจะเป็นเพราะฝุ่น
Oh, wait. She's got a fever.
เอ๊ะ แต่รู้สึกว่าเธอจะเป็นไข้ด้วยนะ
She's burning up.
ตัวนี่ร้อนจีเลยนะ ให้ตายเถอะ เฮ้ย นายจะต้องไปหารังที่พวกทหารมันทิ้งไว้อ่ะ หลังจากที่ภัยพิบัติเกิดขึ้น
Where's the best place to find a crate that hasn't already been scavenged?
ในนั้นมันจะ มียาอยู่ที่ไหน ปลอดภัยที่สุดถ้าฉันจะหากล่องยานั่นโดยที่ไม่ต้องโดนพายุ นายต้องมองหาพื้นที่ที่อยู่สูงๆที่อยู่เหนือลม อย่างดาดฟ้าหรือว่าพวกตึกสูงๆนายอาจจะเจอผู้รอดชีวิตก็ได้นะ โอเค โอ้มันจะเร็วไปไหนวะเนี่ย
There's a lookout point on the top floor of the mall.
<laughs> แม่งพูดกันเร็วมากครับผมเกมนี้
If there are any crates on the rooftops, that would be a good place to spot them from.
โอเค ครับผมเดี๋ยวเราต้องไปหายาให้อาเมนะครับผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้กำลังป่วยอยู่นะ อาการป่วยก็น่าจะเกิดจากเขาเรียกอะไรฝุ่น เหมือนกับว่าหายใจเอาฝุ่นเข้าไปครับผมเลยเกิดอาการแบบ ไม่ค่อยดี เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเราต้องไปตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจด้านล่างก่อนแล้วกันนะ เนี่ยผมได้ยินเสียงคนไอ อ้าวทางไหนทางไหนทางนี้เด้
Oh, thank the Lord.
นี่ไง เจอคนครับผม
Another person!
อะไรกัน
I've been stuck here for days. My asthma's getting worse with every breath.
ขอน้ำ ครับผมต้องการ น้ำ ต้องช่วยใช่ไหมไอ้นี่คือหนึ่งความดีที่เราจะต้องทำใช่ไหม ฝั่งตรงข้ามมีไอเทมอยู่นะครับผมแต่ว่ากุญแจล็อกอยู่
Let me guess. You'd like to,
โอเค เดี๋ยวผมจะลองไป
but you just can't help me, right?
หาน้ำให้ตาแก่คนนี้ก่อนแล้วกันนะ มันอยู่แถวไหนวะ ปีนขึ้นไปแล้วกัน โอ้โห เสียงไอแม่ง มึงอย่าไอให้กูได้ยินเนี่ยตอนนี้กูไม่ค่อยสบายด้วย เดี๋ยวแม่งอยากไอด้วย <laughs> คือตอนนี้ก็แบบผมก็ไม่ค่อยจะดีนะคือแบบ ยังคันคออยู่ ยังมีอาการไอเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ ปุ๊บ โอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่า stamina แล้วแม่งจะหมดแล้วเนี่ย เร็วรีบรีบอึ๊บ
I can't do it from this.
กด E เรามีไอตัวช่วยพักอยู่นะฮะ ตัวนี้มันสำคัญมากนะผมในระหว่างที่เราปีนแบบพื้นที่ที่ไกลๆอ่ะ มันสามารถที่ทำให้เราแบบผ่อนแรงได้ไง ไว้พักอ่ะพักแรงว่างั้นเถอะ เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวกัน เราไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยสูง ลงใช่ไหม อึ๊บทิ้งตัว ปั๊บ โอ้โหแม่ง นี่ถ้าเป็นคนจริงๆมันจะมากล้าปีนอะไรขนาดนี้หรือเปล่าวะเนี่ย มันเสียวนะเนี่ย เอ๊ น้ำ เดี๋ยวเราต้องหาน้ำให้ตาแก่กันนะแล้วก็ต้องไปหายาให้เมย์นะฮะ เอ๊ ไม่มีอะไรสักอย่างเลย มีแต่ความว่างเปล่า เอ๊ะหลังเคาน์เตอร์ผมเห็น อะไรวะ อ๋อไม่ใช่ว่ะ painkiller เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นส่วนพยาบาลนะฮะนะเหมือนว่าเขาเคยเอามาทำเป็นแบบคล้ายๆเป็นเอาไว้รักษาคนอะ เพราะว่ามันมีเตียงผู้ป่วยเฮ้ย ข้างใต้นี่มีน่าจะเป็นอาหารป่ะ อาหารกระป๋องนะ แล้วไง ข้างล่างนี่ลงได้ใช่ไหม ปุ๊บ ตรงนี้มีอะไรโซดาแคนเนี่ย เห็นกระป๋องสีน้ำเงินนี่แบบรู้เลยนะฮะ ที่จริง ตาแก่มันกินโซดาไปก่อนไม่ได้หรือว่าแหมต้องกินน้ำสะอาด กินโซดาแคนหน่อยสดชื่นดี ซาบซ่า นี่อะไร ไม่ใช่นะครับผม ยังไงยังไง เราจะกินอะไรก่อนดีผมว่า โอเคกินอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็กินโซดาแคน อ๋อ แค่นี้ก็เต็มแล้วครับผม ผมนึกว่าต้องกินโซดาด้วยนะ นี่อะไร อันนี้ป่ะวะ ได้แล้วครับผม water น้ำ โอเคป่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้ตาแก่กัน คราวนี้เราก็จะได้คะแนนความดีนะครับผมตรงนี้ลงไม่ได้ใช่ไหม ลงไม่ได้ก็ต้องขึ้นทางนี้ครับ เดี๋ยวก่อนมันต้องขึ้นบนหรือต้องลงล่างเนี่ย โอ้ยสูงว่ะ ฟึบ ยังไง ต้องลงล่างครับผม เอ้า มันจะขึ้นมาทำไมกดผิด ลงไป ลงล่างครับลงล่าง เอ้าอะไรเนี่ย ลงปรื๊ด ผมได้ยินเสียงตาแก่แล้ว ปรื๊ด ถึง แล้วถึงแล้ว
Oh, thank the Lord. Another person!
ใจเย็นใจเย็นได้แล้วได้แล้วได้น้ำแล้ว ที่จริงเราจะไม่ให้มันก็ได้นะครับผมแต่เราเป็นคนใจดีฮะไม่ใช่มันเป็นคะแนนครับผมของเกม
Well, that's all I needed.
นี่ ไงเห็นเปล่า
Just enough to get me out of here when this damn dust storm's over.
เราช่วยได้ 2 คนแล้วฮะได้ 20 คน
You want to know more about the event? After struggling
เดี๋ยวก่อน
with the earthquakes for several days,
ตรงนี้มี กุญแจล็อกครับผมคิด ว่าถ้าเราใช้ปืน
we were soon faced with a new threat.
ยิงมันจะได้ไหม
That thick plume of dust and burning ash just sort of came down on us,
แต่มัน เปลืองลูกกระสุน ป่ะ เรามีลูกกระสุนอยู่ลูกเดียวครับผม ปืน
like a tidal wave.
ลองดู
We could breathe out there.
เผื่อมันจะเป็นไอเทม สำคัญนะครับผมข้างหน้า
Everyone had to stay inside the shelters, like this mall, with supplies shrinking slowly.
แม่งไม่เปิดยังไงวะเนี่ย
There was nothing else we could do for weeks.
เปิดไม่ออก
The alternative meant going outside.
เอ้า
No one who went out ever came back.
เปิดไงเนี่ย โอเคได้แล้วฮะ เอ้า painkiller อีกแล้ว โอ้ตายรู้งี้ไม่อยากจะเปิดลูกกระสุนนะฮะ ไปเดี๋ยวเราต้องออกไปตามหาอาหารเขาเรียกไม่ใช่อาหารทุย ยาให้เมย์นะครับผม ไม่รู้อยู่ไหน ต้องขึ้นบนปะ ไหนตรงนี้เหรอ อึ๊บ เฮ้ยจะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมเนี่ย หมดแรงกันหรือมั้งเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ เร็ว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 เดี๋ยวหมดแรง เอ้ยรู้สึกว่าข้างบนมันจะมีตัวพักอยู่ ที่พักแรงฮะ โดดปึ๊บพัก
I can't plant a peg here.
กด E ปึ๊บ เยี่ยม โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วฮะ ไปไหนต่อวะเนี่ย เอ ไม่รู้จะไปทางไหนวะ ลงล่างเหรอ เอานี่จะหมดแรงแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเร็ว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 ด่วนด่วนด่วนเดี๋ยวมึงตกลงไปตายนะ ด่วนเลยด่วนเลย หาที่พักก่อน ขึ้นขึ้นปุ๊บ โอ้ยพักมือหน่อย เอ๊ ไปทางไหนวะเนี่ย ยังไงยังไง ลงล่างเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราลองออกช่องนี้ดูนะครับผมไม่แน่ใจนะ นี่ไงตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ ไป ปึ๊บ อ่ะ เร็ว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 เดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวหมดแรง อึ๊บ อึ๊บ แรงจะหมดแล้ว พักก่อนพักก่อนพักก่อนขอพักก่อน อึ๊บ เยี่ยม เราจะปีนขึ้นไปต่อดีหรือว่ายังไงโอเค เดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ เอ้าตรงนี้มันตันนี่หว่าเนี่ยมันตัน ตันปะวะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอลองไปดูก่อนนะครับผม ขึ้นไม่ได้ อันนี้ผมพยายามกดสเปซนะครับผมขึ้นไม่ได้นะ โอเคงั้นลงตรงนี้แล้วกัน ไปเดี๋ยวเดินสำรวจนะฮะ ทางไหนวะ ไป เอ้ยเนี่ยมันมีสัญลักษณ์อะไรวะตรงเนี้ย เดี๋ยวลองวิ่งไปดูนะครับผม ตรงนี้ป่ะวะ ไม่น่าจะใช่ อ๋อข้างบนข้างบนข้างบนนี่ไงปีนได้ตรงนี้ปีนได้ โอเคเดี๋ยวกินกันนะครับนี่โซดาแคนด้วย อึ๊บ โอ้ยทำไมเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ลูกใครก็ไม่รู้ <laughs> อึ๊บ ยังไง เอ๊ะเดี๋ยวกันทางนี้เหมือนกับเราเคยมาแล้วยังวะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอไปสำรวจก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ยังไม่มานี่ไง ได้ไอเทมนะครับผม เอ้ยลงไม่ได้ลงไม่ได้เดินอึ๊บติด โอเค ไปดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปสำรวจอีกด้านหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่า เนี่ย ฝั่งนู้นนะ อึ๊บ โอ้ยสูงมาก <laughs> เดี๋ยวกัน กระดึบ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 เร็วๆกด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 คลิกรัวๆนะครับผมมันจะเป็นการแบบ เดินเร็วนะ ลงปุ๊บ ไปได้นี่ว่า เยี่ยม Need water ใครต้องการ water อีกอะ <laughs> ไอ้นี่เปล่าที่นอนตายนี่เปล่า โอ้โห เป็นกระดูกแล้วฮะ เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นแสงแล้วล่ะทางด้านนู้นนะฮะแต่ว่าขอสำรวจก่อนแล้วกัน เอ้ยตรงนี้มีทางลงนะครับแต่ไม่ลงนะครับผม เรื่องอะไรจะลงอะอุตส่าห์ปีนมาลำบากโอ้โห <laughs> ไหนว่า อ๋อนี่ อะไรวะ
That looks like one. Kinda high.
อ๋อนั่นไง
Probably why it hasn't been touched.
นั่นคือกล่องที่เราจะต้องไป
Looks like the building was under construction before the event.
เอาของครับผมไปเอา ยารักษาโรค โอ้ย โคตรไกลอ่ะมันอยู่ตั้งตึกหลังนู้นน่ะ แล้วมันจะไปยังไงวะเนี่ย ขอสำรวจหน่อยนะเอ๊ะตรงนี้เหมือนกับเคยมาแล้วนี่หว่า เออ เอ๊ะตรงนี้มีน้ำมันด้วย ไม่รู้ใช่น้ำมันหรือเปล่ามันเหมือนกับเป็นถังน้ำมันนะฮะ โอเครู้สึกว่าเราจะลงลิฟต์มาชั้นล่างนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ โอเค ขอดูแผนที่กันนะ รู้สึกว่าไอ้แมทอัปเดตนี่มันจะขยันอัปเดตเหลือเกินนะ เอ๊ะนี่ไงนี่ไงมีทางลงมีทางลงครับผม ลงใช่ไหม ชวบชวบลื่นลื่นสไลเดอร์สไลเดอร์ชวบ ปั๊บโอเค อ้าวแล้วไปไหนต่อ รู้สึกว่าจะมีคนแต่ need water นะ มีคนนอนตายตรงนี้ด้วยฮะน่าสงสารจริง นี่ โอเค ขึ้นทางนี้แหละฮะ อึ๊บ อ่ะ โอเค กระดึบ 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 ไป แล้วไงต่อ ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่ต้องสไลด์ลื่นลงไปใช่ไหมเนี่ย ไป ปึ๊บ อึ๊บ โอ้ เราสามารถแบบทำให้มันช้าลงได้นะฮะ โอเค เอ้ย นี่ไง ตรงนี้เริ่มมีฝุ่นแล้วนะฮะ เริ่มมีพายุฝุ่นแล้ว สังเกตนะ ฮะจากอาการไอของเรานะครับ
I'm gonna have to go down in the dust to reach that place.
ผม เราต้องหาที่สูงนะครับผม ที่สูง ที่สูง เอ้ย นี่ไง นี่ไง ปีนได้ใช่ไหม คือถ้าเราอยู่บนที่สูงนะครับ อยู่เหนือลมน่ะ เราจะไม่โดนพายุฝุ่นนะครับ คือพายุฝุ่นน่ะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรร่างกายเราได้หรอก แต่ว่าถ้าหากว่าเราหายใจเข้าไปเนี่ย มันก็ ไม่ดีกับปอดนะครับผม อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจได้ไง เออ อ๋อ นั่นไง ตรงนั้นเป็น question mark นะ โอเค เราต้องไปด้านหน้านะฮะ กระดึบ กระดึบ
Better climb out of the fog whenever I can.
ไอ้นี่เป็น คล้ายๆกับเป็นรางรถไฟลอยฟ้านะ ไป ยังไง ยังไง แมทอัปเดตอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่ามันจะอยู่ข้างล่างนี่แหละฮะ ต้องลงตรงนี้ใช่ไหม ลงสิ ลงสิ แน่ แน่ ไม่ยอมลง แน่ ลงสิครับ ลงเลย โอ้ ไอละ ไอแล้วครับผม ไปทางไหนเนี่ย มองแล้วไม่เห็นเลย
I should be able to climb that.
อ๋อนั่นไง นั่นไง เจอเป้าหมายแล้วครับผม
Looks like I could get into the construction site from here.
ไปครับผม ขึ้นไปที่นั่นกัน ปีน เอาจะลื่นลงมาทำไม เฮ้ยจะตายจะตาย กินก่อน โอเค คือถ้าเราอยู่ในพายุทรายนานๆเนี่ย stamina เราก็ลดนะครับผมสังเกตอะ เมื่อกี้ขนาดเราไม่ได้ปีนนะครับผมมันยังลดพวบๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบนะ ต้องรีบไปจากที่นี่โดยเร็วนะ โอเคตอนนี้เราอยู่เหนือลมแล้วนะคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับผม ในที่สุดก็ถึงจนได้ น่าจะเป็นจุด checkpoint นะผมว่ามันยังไม่ถึงหรอก โอเค ยังไง โอเคครับผมก็สำหรับ I Am Alive ใน part นี้นะครับผมใน part ที่ 2 ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันยังไงก็ฝากติดตามกันต่อใน part หน้าแล้วนะครับผม โอเค ก็ ถ้าถูกใจชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยล่ะ วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย